ที่อยู่ด้านบนของ bed เราเรียกว่า bed form นะคะหรือ surface marking ไปแล้ว ในหัวข้อ1นะคะ อันที่2โครงสร้างที่อยู่ด้านในของ bed นะคะ จำได้ไหมว่าโครงสร้างที่อยู่ด้านบนของ bed มีอะไรบ้างคะ
รอยคลื่น
รอยริ้วคลื่นมีอะไรอีก
รอยโคลนแตกค่ะ
รอยโคลนแตกและแหงแล้วก็อันสุดท้าย
เอ๊ะรอยฝนเหรอคะ
รอยฝนนะคะ ส่วนด้านในนะคะก็จะมีพวก bed นะคะที่แบ่งเป็น lamination กับ bedding lamination ก็คือน้อยกว่า1เซนติเมตรความหนา bedding ก็คือมากกว่า1เซนติเมตร แล้วก็มีพวก cross bedding ชั้นเฉียงระดับต่างๆนะคะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ โครงสร้างที่อยู่ใต้ชั้นตะกอนนะคะหรือว่า sole mark หรือว่าโครงสร้างที่เกิดด้านล่างของ bed นะคะก็จะแบ่งเป็น2หัวข้อหลักด้วยกันนะคะก็คือ scour mark กับอันที่2 tool mark โครงสร้างพวกนี้เกิดจากการที่น้ำมันไหลนะคะทำให้ตะกอน ที่เป็นพื้นผิวที่อยู่แบบราบเรียบเนี่ยพอมีน้ำไหลเข้ามามันก็ทำให้ตะกอนบริเวณเนี้ยหลุดออกไปกลายเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ข้างล่างแม่น้ำถ้าเราลองไปดูนะด้านล่างของพื้นท้องน้ำเนี่ยมันจะไม่ราบเรียบนะคะก็คือการ erode นะหรือการ กัดเซาะจาก turbulent flow นะคะเนื่องจากกระแสน้ำปั่นป่วนมันก็ทำให้พื้นท้องน้ำเกิดความไม่เรียบเกิดขึ้นเราเรียกว่า scour mark กับอีกอันนึง tool mark ก็คือผิวร่องน้ำที่ไม่ราบเรียบเนี่ยเกิดจากมีวัตถุอะไรก็ไม่รู้อะไปกระแทก มันหรือทำให้มันเป็นรอยขูดบริเวณท้องน้ำนะคะลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะด้านล่างอันนี้คือด้านล่างของชั้นหินแต่ว่ามันตะแคงอยู่นะเราก็เลยเห็นอันเนี้ยด้านล่างมันก็จะมีรอยต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะเรามาดู scour mark กับ tool mark นะคะถ้าเรามองเอามาดูตัวแรกก่อนเขียนว่า scour mark ก็คือเกิดจาก turbulent flow ไหลนะคะก็คือ ตอนแรกปกติเนี่ยพื้นท้องน้ำมันราบเรียบแต่ว่าพอมีกระแสน้ำที่เป็นปั่นป่วนนะคะมันก็ทำให้พื้นผิวที่เป็นท้องน้ำเดิมเกิดการ erode ออกไปเกิดเป็นร่องรอยที่มันเว้าลงไปข้างล่างนะคะหรืออาจจะมี ก้อนหินอยู่บริเวณนั้นทำให้มัน ตะกอนบริเวณเนี้ยมีการ เคลื่อนที่ออกไปได้ง่ายนะคะ ถ้าดูจากลักษณะด้านบนเนี่ยตรงที่เป็นพื้นผิวที่โดน erode เนี่ย มันก็จะมี มุมที่แคบไปทางต้นน้ำนะก็เหมือนเปิด สู่ปลายน้ำตรงนี้มันก็จะกว้างๆหน่อย นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าดูจากด้านบน หรือว่า plan view ก็คือดูจากด้านบน ส่วนตัวที่2นะคะ หรือว่า tool mark ก็คือมีวัสดุอะไรก็ไม่รู้อะไปขูดพื้นผิวตะกอนใต้ท้องน้ำทำให้เกิดเป็นร่องรอยนะคะ มันก็จะมีที่เรียกว่า groove mark หรือว่าเป็นแนว คล้ายๆแบบเศษไม้ไปทิ่มอยู่บริเวณ bed ด้านล่างนะคะ ทำให้เป็นร่องแบบนี้ ถ้ามองด้านภาพตัดขวางเนี่ยก็จะเห็นเป็นร่องมาเล็กๆ แต่ว่าถ้ามองด้านบนเนี่ยก็จะเป็นแนวยาว กับอีกอันนึง pot skip หรือ bounce mark นะคะ ก็คือเหมือนมีอะไรอะเราจะเรียกว่าอะไรอะเป็นคล้ายๆก้อนกรวดแบบกระดอนอยู่ตรงผิวน้ำเนี่ย ก็ทำให้มันเกิดเป็นหลุมนะคะ เกิดขึ้นได้ อันนี้ก็เป็นลักษณะหน้าตานะคะ มาดูแต่ละแบบนะคะ อันนี้ที่บอกว่ามันแสดงปลายเปิดสู่ปลายน้ำนะคะ Scour mark ตัวแรกที่อยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักก็คือ flood mark นะคะ flood mark มันจะเป็นแบบนี้ เกิดจากน้ำไหลปึ๊บตรงที่เป็นต้นน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นตรงที่เป็นหัว จริงๆแล้วมันมีลักษณะคล้ายๆรูปตัว V หรือตัว U นะคะ ตรงหัวของมันเนี่ยที่โค้งๆมันก็จะชี้ไปทางต้นน้ำเสมอ อันนี้จะสามารถบอกทิศทางของต้นน้ำได้นะจะเห็นว่าไอ้ตรงที่เป็นหัวที่มันเนี่ยตรงเนี้ยมันจะแคบกว่าด้านปลายมันจะเปิดกว้างแบบเนี้ยนะคะ ตรงนี้ก็คือต้นน้ำลูกศรเนี่ยชี้ไปทางปลายน้ำมันจะมีสองส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ เราจะเรียกว่ารอยพิมพ์นะคะ หรือ cast ภาษาอังกฤษ cast ไม่ว่าจะเป็นตรงที่เป็น mud crack หรือว่ารอยฝนหยดอ่ะมันจะเป็นตัวที่ทำให้เป็นรอยพิมพ์ กับตัวอีกอันหนึ่งที่เป็นรูปหล่อหรือว่าโมนะคะ ก็คือเหมือนเป็นคล้ายๆตอนที่หล่อปูนปลาสเตอร์ มันจะมีแป้นใช่ ตัวที่เป็นรอยพิมพ์ เราจะเรียกว่า flood mark นะคะ flood mark แต่ตัวที่เป็นรูปหล่อของรอยพิมพ์เนี่ยก็คือมีตะกอนพอมีตะกอนมาปิดทับด้านบนนะคะมันก็จะเกิดเป็น flood cast เกิดขึ้นนะคะอันนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีว่าตรงเนี้ยมันนูนออกมาหรือว่ามันเว้าลงไป จริงๆแล้วถ้าเป็นลักษณะดั้งเดิมของมันอ่ะก็คือมันจะเว้าลงไปนะคะ เพราะว่าพื้นท้องน้ำเนี่ยมีการเว้าจากการที่กระแสน้ำมีการ erode นะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่พบบ่อยนะคะอันนี้เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็น flood cast แสดงว่าเป็นรูปหล่อนะคะ ที่เกิดจาก scour mark อันนี้ทิศทางน้ำไหลจากทางไหนไปทางไหนอะคะ พอดูออกไหม อันนี้บอกว่า flood cast indicate paleoflow บอกแล้วจากไหลจาก ขวาไปทางซ้าย ดูได้ไงอ่ะ ก็หัวแหลมมันอยู่ทางเนี้ย ก็คือหัวแหลมมันจะชี้ไปทางต้นน้ำเสมอนะคะ อันนี้ก็เป็น tool mark นะคะ เกิดจากอะไรกระเด้งกระดอนนะคะ ไปดูรูปจริงๆเลยดีกว่านะคะ อันนี้ที่บอกว่าอยู่ด้านล่างของ bed เนี่ย อันนี้ก็เป็นรอยที่เหมือนมีไม้เคยขูดลงไปนะทำให้เกิดเป็นแนวเส้น เห็นไหมเป็นแนวร่อง นี้นะคะ มันจะเป็นพวกนี้ก็ได้ ถ้าเป็นพวกรอยที่เป็น tool mark อะไรพวกนี้นะคะ ที่เป็นแบบเป็นรอยเส้นๆเนี่ย มันจะไม่สามารถบอกกระแสน้ำได้ว่าไหลจากทางนี้ไปทางนี้หรือไหลไปทางนี้ แต่มันจะบอกแนวทางการไหลเป็นแนวอย่างเดียวว่า เออ เนี่ย มันก็ไหลเป็นเส้นตรงไปทางนี้แหละ เนี่ย ตามเส้นเนี้ย แต่ไม่ได้บอกว่าซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายนะคะ อันนี้ก็จะไม่สามารถบอกได้ เพราะมันเหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็น groove cast เป็นร่องนะคะ เกิดจากแท่งไม้ tool mark มีอะไรไม่รู้ไปขูดไปขีดเป็นเส้นรอยนะคะ แล้วก็ bounce mark เกิดจากหินเนี่ยกระเด้งตามพื้นนะคะ อันนี้ foot cast อันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็น groove cast นะคะ ถ้าเป็นคำว่า cast เนี่ยมันคือด้านบนเนาะ เป็นรูปหล่อนะคะ ก็คือเป็นด้านบนที่อยู่ด้านบน มีตะกอนมาปิดทับด้านบน คือตรงนี้ มันก็จะนูนออกมา อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ groove cast เจอที่ผิวด้านล่าง